แบ็คพิงค์ comeback ครั้งนี้นะคะ ถือว่าพร้อม go inter กันมากๆค่ะ แต่ว่าเวลาหยุดภาพแล้วก็แคปรูปแต่ละรูปนะ แม่ๆหลายคนค่ะ อาจจะใจสั่นถึงขั้นกับเป็นลมกันได้กันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าชุดของน้องลิซ่าค่ะแซ่บมากจริงๆนะคะ หลายคนเนี่ยก้านมะยมในมือเนี่ยสั่นกันแล้วนะคะ ก็แอดเคยเอาชุดมาให้ดูแล้วใช่ไหมชุดของนางแบบค่ะ ตอนที่นางแบบใส่เนี่ยก็ว่าแซ่บแล้วนะ แต่เจอน้องลิซ่าใส่เข้าไปค่ะแซ่บกว่าอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ จนแม่ๆหลายคนค่ะก็คือแบบว่าจะเป็นลมมาค่ะ ส่วนตัวก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วนะคะ ขอยาดมด่วนๆกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะก็คือลุคล่าสุดนะคะของสาวๆแบ็คพิงค์ค่ะในงาน Pop Up Store ของ Spotify นะคะ เอ๊ะไหนตอนแรกนะบอกว่าจะไม่ไปนะ เอาแต่สุดท้ายก็ไปจริงๆค่ะ เรียกว่าไปถึงที่นั่นแล้วยังไงก็ต้องไปงานนะคะ แล้วก็ลิซ่าค่ะก็คือลุคนี้ก็ต้องบอกว่าคือนั้นเท่เสมอต้นเสมอปลายเลยเนาะ แต่ว่าพี่ซูนี่สิคะมีการบิดเอวนะคะ เป็น LS แบบนี้นะ เรียกว่าแข่งกับน้องแชงหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็แซวเล่นขำๆนะ คนสวยเธอหุ่นดีมากๆค่ะ แต่งตัวน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ แต่ว่ายายเกียวก็มีการเปลี่ยนลุคนิดหน่อยนะ จากปกติเนี่ยเธอจะเปรี้ยวมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคราวนี้ค่ะมาในลุคคุณหนูนะคะ อยู่ในระเบียบบ้างอะไรบ้างอย่างที่เห็นนะคะ ส่วนน้องแชงก็มีการนุ่งสั้นค่ะ อวดเรียวขางามๆของเธอนั่นเอง และก็ปิดท้ายค่ะเป็นหนังสือดิจิตอลนะคะ Born Pink ใน iTunes ค่ะ ว้าว แต่ละคนค่ะสวยมากนะคะ เท่มากค่ะ ดู cool ดูมีสไตล์นะคะ สมกับเป็นตัวแม่ของแท้เลยค่ะ ก็เรียกว่านะงานถ่ายแบบคืองานหลักแล้วนะคะ แต่ละคนค่ะแต่ละลุคก็ต้องบอกว่ากินกันไม่ลงเลยจริงๆนะคะ สีเทาแบ็คพิงค์นั้นสวยมากๆค่ะ แอดก็เลยรวบรวมภาพนะใหม่ๆของพวกเธอนะคะ เอามาฝากกันให้ดูด้วยเลยละกัน ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า